รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสุวิทย์ศรีสุข ประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลก ขอพระราชทานบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูล ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสมิ่งมหามงคล ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สุภวระมงคล อุดมสวัสดิ์ ไทยทั่วรัฐปราบปลื้มเปรมเกษมสาร ห้า ธันวาเฉลิมพระชนมงคลวาน พระภูบาลผ่านฟ้าเหล่าข้าไทย พระคือจอมขัตติยมหาราช เหล่าข้าพระบาทมีสุขทุกสมัย ทศพิธราชธรรมนำชาติไทย ยังอยู่ได้ใต้เบื้องพระบารมี พระคือมิ่งขวัญล่าประชารัฐ อวยสวัสดิ์ชัยมงคลเฉลิมศรี ขอพระองค์ชื่นเกษมปลื้มเปรมปรี พระคุณมีมากล้นพ้นจำนัน เศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีพ ดุจประทีปแสงทองส่องสีสัน คือปรัชญาที่มีค่านับอนันต์ อุดมครันความสมบูรณ์พูนทวี ขอพระองค์ทรงยศปรากฏก้อง ไทยทั้งผองอุ่นเกล้าทั่วนี้ เฉลิมพระชนแซ่ซ้องสดุดี พระภูมิพลภูมิทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิก
รางวัลประธานโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติประชาบดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ ประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก
บริษัท เอ็ม เอส เอส Cable ที วี จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม สจเศรษฐากิติจารุลักษณ์ ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปทั่วไทย ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สะอาดปลอดภัย ไร้เคมี ครีมเปลี่ยนสีผมสาว ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ช่วยปกปิดผมขาว และสมุนไพรคลายอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เพียงฉีดพ่นไม่ต้องนวดก็หายสบาย และยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายอีกมากมาย เชิญแวะชมสินค้าได้ที่ ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ หน้าสถานีรถไฟพิษณุโลก โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สาม ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก สี่ แปด สอง เก้า ห้า
ช่วง คอยความหวัง
ชีวิตที่เลือกเกิดไม่ได้ ไม่มีใครที่อยากจะเกิดมาเป็นคนจน แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเกิดมาแล้ว ต่างก็ต้องดิ้นรนทำมาหาเลี้ยงชีพ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ดังเช่นมุมหนึ่งของชีวิต สองตายายที่ชื่อ ตาสวงม่วงศรี อายุ เจ็ดสิบแปด ปี และยายบุญมาม่วงศรี อายุ เจ็ดสิบสาม ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยสี่สิบเก้า หมู่ที่สอง ตำบลบึงพระ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ลงพื้นที่ไปที่ตำบลบึงพระ เมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก และเจ้าหน้าที่ของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลก เรามาดูชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวม่วงศรีพร้อมๆกันนะคะ ตาสวงได้เล่าให้กับทีมงานฟังว่า ตากับยายมีลูกชายหนึ่งคน อายุก็ประมาณ ห้าสิบสาม ปีแล้ว ไปทำงานอยู่ที่อำเภอนวนคร ไม่เคยติดต่อกลับมาหาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้ว ตากับยายมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูหลานถึงสี่คน ซึ่งกำลังเรียนหนังสืออยู่ คือ หนึ่ง เด็กชายวีรยุทธ์จันปาน อายุ สิบสาม ปี เรียนอยู่โรงเรียนวัดบึงพระ มหนึ่ง สอง เด็กชายสรันจันปาน อายุ สิบสอง ปี เรียนอยู่โรงเรียนวัดบึงพระ ปหก สาม เด็กชายบุญภพทองคำตา อายุ หก ปี เรียนอยู่อนุบาลสอง สี่ เด็กชายชีวนนท์ทองคำตา อายุ สาม ปี ยังไม่ได้เข้าเรียน เด็กทั้งสี่คนนี้เป็นลูกบุญธรรมที่เก็บมาเลี้ยง สร้างความไม่พอใจให้กับลูกชายของตากับยาย ที่นำลูกคนอื่นมาเลี้ยง จึงหนีออกจากบ้านไป ไม่เคยติดต่อกลับมา เนื่องจากแม่ของเด็กๆนั้นไม่ชอบเด็กผู้ชาย จึงทอดทิ้งไป ตากับยายสงสารเด็กตาดำๆ จะทิ้งขว้างก็ไม่ได้ จำเป็นต้องเลี้ยง ตามมีตามเกิด ชีวิตของตาสวง ตื่นเช้าขึ้นมาต้องออกไปทำงานรับจ้างก่อสร้าง โดยขี่จักรยานจากบ้านไปถึงบริเวณวัดสกัดน้ำมัน เป็นประจำทุกวัน ถึงแม้อายุจะมาก ร่างกายจะถดถอย ขาก็เดินไม่ค่อยจะไหว สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะดี ก็ต้องอดทนออกไปทำงานรับจ้าง ได้ค่าจ้างวันละสามร้อยบาท วันไหนไม่ไปทำงานก็จะไม่มีเงิน ชีวิตในเมื่อเกิดมาแล้วต้องอดทน และต่อสู้กับความยากจนให้ได้ตากับยายจะมีรายได้จากเบี้ยผู้สูงอายุคนละเจ็ดร้อยบาท สองตายายรวมกันก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน กับชีวิตที่ต้องเลี้ยงดูในครอบครัวถึงหกคน กับชีวิตของเด็กน้อยทั้งสี่คน กำลังกินกำลังนอน และกำลังเรียนหนังสือ กับคราบน้ำตาของยาย กับชีวิตของตาสวงที่สู้ชีวิตแบกรับภาระทุกอย่างในครอบครัว และนี่คือมุมชีวิตของตาสวงและยายบุญมา
สวัสดีค่ะตา สวัสดีค่ะยาย
จ้ะ ดีค่ะ
ค่ะ ตาปีนี้อายุเท่าไหร่เลยเนี่ย
เอเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดแล้วยายอะ
เจ็ดสิบสาม
อืมเจ็ดสิบแปดกับเจ็ดสิบสาม
จ้ะ
ตามีลูกทั้งหมดกี่คน ลูกตา
คนเดียว
คนเดียว
คนเดียว แล้วเด็กสี่คนนี้เป็นลูกใครคะ
หลานเก็บมาเลี้ยง
อ๋อหลาน
หลานของแม่มันที่เก็บมาเลี้ยง
อืม ลูกบุญธรรม
ครับเป็นลูกบุญธรรม
อืม เก็บมาเลี้ยงทั้งหมดเลยสี่คน
สี่คน
อืม แล้วตาประกอบอาชีพอะไรอยู่คะทุกวันนี้
การก่อสร้าง
ทำงานก่อสร้าง
เดี๋ยวแกะให้
ไปทำที่ไหนคะ
ทำอยู่ตรงไอ้ตีนสะพานข้ามแม่น้ำ
อืม แล้วแล้วปั่นยังไงอะ
จักรยานไป
ปั่นจักรยานจากที่บึงพระเนี่ยนะไปไปถึงไหนนะ
ครับ นู่นเลยสะพาน
วัด เห็นบอกวัดสกัดน้ำมันเหรอ ไปตรงนั้นเหรอ
ครับฝากพระราชน้ำมันไปนู่นข้าม้แม่น้ำ
โอ ออกจากที่นี่ไปตั้งแต่กี่โมงคะ
กิโลไม่รู้ไม่ได้นับ
เหรอ
กี่โมงเขาบอกกี่โมง
อืม
หกโมงไปหกโมงเชา
แล้ว หกโมงเช้าเนี่ย้นะ
ครับ
อืม แล้วเขาให้รายได้ตาวันเท่าไหร่อ่ะ
วันละสามร้อย
สามร้อยบาทเขาจ่ายมาทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวัน
วันไหนไม่ไปทำงานก็คือไม่ได้เงิน
ก็ไม่ได้
เอานมมา
อืม แล้วสามร้อยบาทเนี่ยตาพอใช้ไหม
ไม่เอายายไม่กิน
ถ้าพูดมันก็ก็พอได้กินไปวันวัน
อืม เขาคือ ยังไงอะมีรายได้ผู้ สูงอายุทั้งสองคน
ครับ
จ้ะ
เดือนเท่าไหร่คะ
ละเจ็ดร้อย
แล้วก็
สองคนคนละเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
พันสี่แล้วรายได้เสริมอย่างอื่นก็ไม่มีนอกจากทำงานก่อสร้าง
ไม่มี
อืม และเด็กทั้งสี่คนนี้เรียนหนังสือกันหมดเลย
ครับ
แล้วตา
เรียนเรียนสามแล้วคนนี้ยัง
เออ แล้วสุขภาพตาเป็นไงบ้างมีมีโรคประจำตัวอะไรไหม
จะอ้วกนะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
เป็นแต่หัวเข่าอย่างเดียว
อ่า แล้วยายอะสุขภาพเป็นไง
เป็นเป็นทุกอย่างเลยจ้ะ
อืม
เบาหวาน
อืม
ความดันไขมัน
อืม อืม
เป็นต้อกระจกต้อเนื้อ
อืม อืม
ก็ให้ไปผ่าตัดก็ยังไม่ได้ไปแล้ว
ตากับยายเหนื่อยไหมที่ต้องรับภาระ
โอ้โห
เด็กทั้งสี่คนอย่างเงี้ย
เหนื่อยสุดสุดสุดเลย
ยายเขาก็เหนื่อยมาก
อืม
มาอยู่กับเด็กเนาะ ทำกับข้าวทำอะไรให้เด็กกิน
อืม
ผมทำงานไม่เหนื่อยแล้ว
อืม
ทำงานหน้าเดียว
ได้เวลา
ข้าวสารที่ซื้อมาวันนั้นนะครึ่งถังอะตา กินกี่วันครึ่งถัง
จะสามมั่งสี่วันมั่ง
สามวันสี่วัน
เหรอ
วันไหนกินมากกินน้อยอร่อยไม่อร่อยอะนาย
อืม อืมเหลือเก็บไหม
ไม่มีเหลือ
เหรอ
หมด
อืม
ของเดี๋ยวนี้มันแพงนะ
อืม
เห็นใจเด็กเนาะ
เดี๋ยวไปซื้อ
อืม
กินไม่อิ่มก็
กับข้าวซื้ออะไร
อืม
ก็เหมือนเราน่ะไม่อิ่มก็ไม่ยั้ง
อืม
ดีโซดา
กับข้าวก็เป็นร้อย
อืม
มือ
อืม
ดีใจที่นะ
อืม
โอ้
อืมยายมีความรู้สึกยังไงบ้างวันเนี้ย
ได้ ดีใจจ้ะดีใจจนบอกไม่ถูกเลยนายเอ้ยดีใจจริงๆนะ
อืม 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 อยากพูดอะไรผ่านทางรายการมุมชีวิตไปไหมคะ
ที่ได้มาช่วย ยายก็พูดไม่เป็น
อ่า
ด่าเด็กนี่ด่าดีไม่ไม่ไม่ต้องคิดอย่างนี้ต้องคิดเนาะนายเนาะ
อืม อืม
พูดไม่ถูกไม่ดีเขาก็ไม่ ไม่อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะนาย ต้องพูดให้ดีอะไรอย่างนี้ พูดไม่เป็นนักนะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยกับชีวิตไหม
เหนื่อย
เหนื่อยกับชีวิตไหมคะ
ก็อยาก ถ้าเด็กดื้อซนอู้อยากจะตายอยากจะตายก็ตายไม่ได้อะ
ตาตาท้อท้อแท้กับชีวิตตาไหม
ไม่
ไม่ท้อเลยสู้
ถูก
อืม สู้เพื่อใครอ่ะ
เขาเพื่อ
ครอบครัว
ครอบครัวเนี่ย
อ่า
จ้ะ ลำพังลูกก็ไม่ไม่ห่วงเขาแล้วเขาไม่กินไม่อยู่เขาก็ไม่
แล้วแล้วลูกไม่เคยกลับมาดูแลเลยอ๋อนะ
ไม่มาสิบสิบปีได้แล้วเนี่ย
ไม่เคยติดต่อกลับมาเลยอะนะเหรอ
ไม่ไม่เคยเลยจ้ะ
โอ้โห
ตั้งแต่มีสองคนเขายังให้มั่งนะทีนี้มาสี่คนก็ไม่มามองมาดูมาหาด้วย
อ่า อืมทิ้งภาระไว้ให้ยายเลย
ทิ้งเลยไม่ให้ไม่ให้สัก
อืม
อะไรเขาก็มาแต่ก่อนยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวด้วยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลถือให้พี่
ค่ะ ค่ะ นางสาวยุวรีเกิดผลค่ะ นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการนะคะ จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
วันนี้แนวทางมาช่วยเหลือตากับยายนี้ในด้านไหนบ้างคะ
ก็ในวันนี้นะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ทางสำนักงานนะคะ เอ่อ ได้รับมอบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ให้มาเยี่ยมดูแล เอ่อ กรณีของนายสวงนะคะ ก็ในเบื้องต้นทางสำนักงานก็จะมอบถุงยังชีพให้ แล้วก็เป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวฉุกเฉินนะคะจำนวน สองพัน บาท แล้วในทางต่อไปก็คือว่าทางสำนักงานจะนำเคสของน้องทั้งสี่รายเนี่ยค่ะ เข้าทางกองทุนคุ้มครองเด็กนะคะ
อ๋อ
ช่วยเหลือในครอบครัวอุปถัมภ์ค่ะต่อไป
อ๋อมีมีแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปอีก
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็สงสารตากับยายเขานะคะ ต้องรับภาระเลี้ยงดูหลานทั้งสี่คน ซึ่งเป็นบุตร บุตรบุญธรรมด้วย ไม่ใช่บุตรแท้ๆด้วยนะคะ แต่ยายเขาก็ต้องมารับ รับภาระเลี้ยง เลี้ยงดูหลานทั้งสี่ให้กับ ให้กับลูก ก็ถือว่าน่าชมเชยนะคะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเปิ้ลถือให้
ค่ะ นางสาววีรลักษณ์ ดีมั่นนะคะ นักสังคมสงเคราะห์จากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
วันนี้ได้มาช่วยเหลือในด้านไหนบ้างคะ
อ่า วันนี้นะคะทางในส่วนของบ้านพักเด็กนะคะ ในการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ของเราก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ส่วนในระยะการช่วยเหลือต่อไปนี่คือเราก็จะมีการติดตามเยี่ยมบ้านเป็นระยะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการศึกษาของเด็กในเรื่องของทุนการศึกษาเด็กเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการติดตามช่วยเหลือต่อไปอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ เงินสงเคราะห์ของครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนำ ไปพิจารณาหาแนวทางให้ความช่วยเหลือต่อไปร่วมกันนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเห็นสภาพตากับยาย และก็เด็กๆทั้งสี่คน
ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะก็ จะขอชื่นชมเนาะตากับยายอะค่ะ คือยังไม่ทอดทิ้งเด็กอะนะคะ ยังให้การช่วยเหลือหรือว่าดูแลเด็กเนี่ยค่ะ เพื่อให้เด็กเขาเนี่ยได้มี การศึกษาหรือว่าได้มีการพัฒนาต่อไปอะค่ะ ก็จะขอชื่นชมในเรื่องของยายตรงนี้ด้วย เพราะว่า ในส่วนของร่างกำลังในทางของแรงกายยายแล้วเนี่ยกับตาเนี่ยก็คือ ค่อนข้างที่จะมีความลำบากเนาะ แต่แกก็ยังที่ว่าจะดูแลเด็กๆต่อพวกนี้เราต่อไปอะค่ะ ก็ขอชื่นชมตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนการทำความดีโดย บริษัทพิษณุโลกบิ๊กซีจำกัด ร้านโชคเจริญพาณิชย์ ถนนสนามบิน
เรียนดี เข้าใจง่าย ใช้ภาษาอย่างถูกวิธี ต้องที่ มาย อิงลิช
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า
ช่วงสร้างพลัง
และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการร้อยดวงใจทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินีนำโดยนายสุวิทย์ศรีสุขประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลกและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชนร่วมกับสำนักงานพัฒนา